มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยน้องตั้งโอ
จ้ะ มีอะไรคะแม่หมอ
สำหรับข่าวนี้เลยนะครับออกมาเคลียร์ประเด็นนี้กันนิดนึงสำหรับน้องพิ้งกี้สาวิกานะครับงานนี้เนี่ยแอบตกอกตกใจนิดนึงเพราะว่ามีสื่อเนี่ยไปพาดหัวข่าวทำให้ข่าวเนี่ยดูน่าตกอกตกใจคุณผู้ชม
อ่ะ
ปัดจะไม่รับงานละครเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีการขายของออนไลน์แล้วขายดีไง
อ๋อ
คนก็เลยตีความไปต่างๆนานาว่าพิ้งกี้จะไม่รับละครหรือเปล่าอะไรยังไงคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลยนะครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย อันนั้นอาจจะพูดในรายการมั้งค่ะเป็นรายการเหมือนขำๆพูดกันเล่นๆไม่มีค่ะเล่นละครเหมือนเดิมรับค่ะรับค่ะปกติเหมือนแบบว่าทุกคนละค่ะขายของเล่นละครปกติไม่อันนั้นคือแซวกับพี่มด ไม่รู้ว่าใครแบบว่าเหมือนเอาไปพาดหัวอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า คือช่วงโควิดอะค่ะทุกคนก็คือละครหยุดใช่ไหมก็คือพูดขำๆกันว่าแบบเดี๋ยวก่อนนะละครอย่าเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นขำๆไปไม่ก็พูดคือมันเป็นการแซวกันแต่ว่า เชื่อว่าแบบพี่ๆคงเอาไปแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นทุกคนทำงานหลายๆทางละค่ะไม่ได้แบบแค่ทำทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีเขาเรียกว่าพฤติกรรมตามธรรมชาติ ของโลกอะจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้เวลาที่แบบวันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์อะพี่มองแค่นั้นเองตอนนี้ก็คือละคร ต้องละครเป็นเบสหลักแล้วค่ะเพราะว่าละครกลับมาแล้วเพราะว่าเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
นางก็บอกว่าอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ก็คือในเวลาเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายอย่าง
อ๋อ คือละครก็รับอยู
ละค่รก็ยังรับอยู
แต่ว่าเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์ก็สามารถที่จะขายแล้วก็เพิ่มรายได้ตรงนั้นได้
่ ใช่ทำควบคู่กันไปเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่รับละครนะ
ใช่ได้รายได้หลายๆทางดีกว่าได้รายได้ทางเดียวเนาะ
โอ้ ถูกต้องนะคะตอนนี้ต้องหาเงินหลายๆกระเป๋านิดนึง
ครับ ใช่นะ